Yeah. It's been a ride. I guess I had to go to that place to get to this one. Now, some of you might
สวัสดีครับ เพจ SP100 เพื่อช่างนะครับ ก็ห่างหายกันมาหลายคลิปหลาย EP นะครับ วันนี้มีของมารีวิวอย่างหนึ่งก็คือ เป็นเครื่องปั๊มปลอกนะครับ เป็นเครื่องปั๊ม wire marker เครื่องเนี้ยเหมาะกับอาชีพไหนเหรอ ก็น่าจะเหมาะกับอาชีพช่างไฟเป็นหลักเลยนะครับ ส่วนมากช่างไฟนี่เป็น item นี้ที่น่าจะต้องมีติดไว้เลยครับ ดีมาก มาดูกันเลยครับ อันนี้อุปกรณ์ที่เขาให้มาครับ จริงๆก็จะมีอะแดปเตอร์ มีสาย USB นะครับ สายไฟ แล้วก็อันสาย USB เนี่ยเอาไว้เสียบกับคอมพิวเตอร์ คือสามารถพิมพ์ผ่านโปรแกรมในคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ ก็ลง driver แล้วก็แต่ว่าในที่นี้ผมจะไม่ได้ทำให้ดูนะครับ โอเค อันนี้ เครื่องนี้มันดีหลายอย่างครับ มีระบบ Wi-Fi มีอะไรด้วย โอเค ตรงนี้ ข้างหลังนี้ก็จะมีพอร์ต ที่เห็นอยู่นี้ก็คือพอร์ต USB ที่เอาไปเสียบต่อคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็เป็นรู power ตัวนี้เราก็เสียบเข้าไปเลย ตัวนี้ถ้าไม่เสียบ power มันก็มีแบตในตัวนะ คือเราสามารถเปิดใช้ได้เลย อย่างไปหน้างานไม่มีไฟเราก็แบตอยู่ได้นานนะครับ 3-4 ชั่วโมงแล้วนะครับ ใช้ไปเลยครับ นะครับ ทีนี้ข้างบนตรงเนี้ย มันก็จะเป็นคีย์บอร์ดนะครับ เท่มากเลย โอเค เดี๋ยวลองเปิดดูทีนี้ตรงปุ่มสีส้มนี่ก็จะเป็นที่เปิดฝานะครับ เปิดฝาข้างในก็จะมีตลับหมึกนะครับ นี่คือตลับหมึกก็ดึงออกมาได้เฉยเลย อันนี้ตลับหมึกเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้ตลับหมึกที่เขาให้มาเวลาเราเปลี่ยนเราต้องเปลี่ยนทั้งตลับนี้เลยนะครับ แต่ผมก็ยังไม่ทราบราคาเท่าไหร่ยังไงนะครับ ส่วนอันนี้ส่วนอีกอันนึงตัวนี้ก็จะเป็นตลับสติกเกอร์ครับ สติกเกอร์ตัวนี้จะมีหลายขนาดครับ ขนาดที่ให้ดูตัวนี้ก็จะเป็น 36 มิลนะครับ จะมีตั้งแต่6 มิล 9 มิล 12 มิล อะไรประมาณนี้ครับ มีสีแดง สีเหลือง มีหลายสีอยู่ครับ สติกเกอร์เขาดีมาก เขาจะมีเคลือบ เคลือบพลาสติกใส่ด้วยนะครับ กันน้ำแกะง่าย นี่เรามาดูข้างในกันนะครับ ข้างในไม่มีอะไรมากครับ แค่ตรงนี้เป็นคันโยกเปิด สำหรับเอาไว้ ใส่ท่อทิ้วนะครับ เป็นทิ้วขาวนะครับ ที่เอาไว้สำหรับใส่ ปลอกสายไฟนะครับ โอเค เดี๋ยวอันนี้เรามาดูวิธีการใส่ครับ ปลอกท่อทิ้วเนี่ย แล้วก็ใส่ง่ายมากเลย ก็เราก็แค่แหย่เข้าไปตรงนี้ เอาให้มันลงล็อกลงไปนะครับ ไล่ไปตามร่องมันเลยครับ มาถึงร่องข้างหลังคือ ไอ้ตัวนี้จะเป็นแผ่นโฟมเอาไว้รูดกันฝุ่นกันอะไรพวกนี้ แล้วก็ยกคันโยกลงกดลง ทีนี้ครับปิดปุ๊บ ตัวนี้เครื่องมันจะจับให้อัตโนมัติเลยว่าเราใส่ท่อขนาดเท่าไหร่ไป นี่ผมใส่ท่อขนาด 3.5 มิลไป ใส่ 3.5 2.5 4 มิล 6 มิลพวกนี้ มันจะ เครื่องมันจะรู้หมดเลยครับ อัตโนมัติมาก มาดูฟังก์ชันในการทำงาน ผมคงไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรมากมายนะครับ เพราะมันค่อนข้างจะเยอะมาก ตัวนี้เป็น Brother รุ่น E850 TKW นะครับ นี่มี พิมพ์ท่อทิ้วนะครับ เดี๋ยวลองนะครับ ไม่มีอะไรมากแล้วก็พิมพ์ลงไป แล้วเราก็ถ้าเกิดจะพิมพ์แล้วก็กด ลบได้พิมพ์ได้ มีข้อความเป็นแบบมันพิมพ์เหมือนคีย์บอร์ดในคอมพิวเตอร์เลยครับ มีกด shift มีภาษาไทย แต่ภาษาไทยจะพิมพ์ใส่ท่อทูบ ท่อทิ้วไม่ได้นะครับ จะพิมพ์ได้แต่ในสติ๊กเกอร์อย่างเดียว เดี๋ยวนี้ผมก็จะมาลองพิมพ์เป็น ท่อทิ้วให้ดูตัวอย่างให้ดูสักอันหนึ่งนะครับ ว่ามันพิมพ์ออกมาเป็นยังไงมั่ง มีฟังก์ชันในการลูกเล่นหลายอย่างมากครับ ผมจะ พออธิบายให้ดูได้คร่าวๆนะครับ คงไม่ได้อธิบายรายละเอียดเยอะอะไรขนาดนั้น ลองพิมพ์ดู เวลาเราพิมพ์มันก็จะแบ่งเป็นบล็อกบล็อกบล็อก หลายๆ คือเราอยากพิมพ์หลายๆตัวอักษรแล้วก็ พิมพ์แล้วก็ เหมือนคล้ายๆถ้ามันเหมือนคล้าย enter เราครับ แล้วก็แบ่งเป็นบล็อกเป็นบล็อกเป็นบล็อกไป เราจะเอากี่อัน อันนี้ผมลองพิมพ์เป็น data บวก data ลบนะครับ data บวกคำหนึ่ง data ลบคำหนึ่ง แล้วก็ SLD คำหนึ่งอย่างเงี้ยครับ ก็เป็น3อัน แล้วก็ มาลองพิมพ์กันดู นี่ครับ S L D ปุ่มปริ้นก็จะอยู่ปุ่มสีเขียวๆตรงนี้นะครับเนี่ย เราเลือกได้ว่าเราจะปริ้นตัวนี้กี่อันกี่ชุดอะไรเงี้ยครับผมลองปริ้นมา2ชุด2ชุด ชุดละ3อัน4อันอะไรประมาณนี้ครับเราเลือกได้หมดเลย เราจะปริ้นแล้วกด ปุ่มเขียนอีกทีหนึ่ง มันก็จะออกมานะครับ ออกมาข้างนี้ ออกมาแล้วก็จะตัดให้เองเลยอัตโนมัติ ดีมาก นี่ครับ ที่ได้ออกมาก็จะเป็นประมาณครับ นี่ครับ Data บวก Data ลบ ตัวนี้มันจะตัดมาให้เป็นท่อนๆแล้วนะครับ แล้วก็ไปใส่ กับสายไฟแล้วก็ยางหางปลาได้ต่อไป นี่ครับ พวกนี้มันมีตั้งค่าแสงสว่าง ตั้งค่าให้มันติดนานแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นฟังก์ชันไว้เวลาสมมติเราพิมพ์ข้อมูลหลายๆอย่างแล้วเรา ไม่อยากจะมาพิมพ์บ่อยๆเราก็ พิมพ์ไว้เป็นชุดๆ แล้วก็เซฟ ใส่โฟลเดอร์ไว้นะครับ เซฟใส่ไฟล์ไว้แล้วก็พิมพ์ชื่อไฟล์ เก็บไฟล์ไว้เหมือนในคอมพิวเตอร์ครับ วันหลังเรามาแล้วก็มาเรียกใช้ได้ แบบข้อความไหนที่เราต้องการใช้บ่อยๆ อะไรประมาณนี้ มาครับ มาดูอันต่อไปก็คือ ไม่อยากพิมพ์เยอะๆ อันนี้เราก็จะมีปุ่มเขาเรียกปุ่มเคลียร์ครับ คือลบข้อความทั้งหมดเลย เพื่อที่เราจะได้พิมพ์มันใหม่ หรืออาจจะไปในฟังก์ชันอื่น โอเค อันนี้เราลองกดปุ่ม Home ดูนะครับ นี่ลองเป็นสติกเกอร์ สติกเกอร์นั้นเนี่ยมันจะมีลูกเล่นให้เล่นเยอะมากกว่าของทิวมากเลยครับ จะมีพวกแบบเลือกฟอนต์ได้ เลือก ขนาดเลือกตัวหนังสือตีกรอบอะไรพวกนี้นะครับ ได้หลายอย่างมาก เดี๋ยวผมจะ ลองพิมพ์ให้เพื่อนๆดู สักหนึ่งตัวอย่างนะครับ ตัวนี้จะมี มองเห็นหรือเปล่า อันนี้ เป็นตัวอักษรนะครับ ให้เลือกว่าเราจะแบบตัวหนา ไม่ใช่ อันนี้ เป็นรูปแบบตัวอักษร เลือกได้ว่าจะแบบไหนฟอนต์ไหนนะครับ มีบาร์โค้ดมีบาร์โค้ดด้วย แต่ผมคงไม่ได้พิมพ์ให้ดูนะครับ คือเราสามารถพิมพ์เป็นแบบฉลากบาร์โค้ดได้เพื่อเอาไปปิดสิ่งของ ต่างๆ เวลาเราจะยิงสแกนเข้าระบบอะไรประมาณนี้ครับ มีตัวอักษรพิเศษพวก symbol นะครับ มากมายเยอะแยะ นี่นะครับ Data Com ก็มีพวกระบบสื่อสาร มีหมดเลยครับ พวกนี้พอตอน แต่ว่าอันนี้มันจะปริ้นได้แต่สติ๊กเกอร์อย่างเดียวนะครับ จะเป็นไอคอนออกมาตาม อันนี้นี่ช่างไฟเลย มีพวกนี้ มี on off มี ground มี อะไรหลายอย่างนะครับ เห็นไหมครับ ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้ปริ้นสัญลักษณ์เพื่อไปแปะตามตู้ไฟหรือแปะ สิ่งของแปะอะไรพวกนี้นะครับ มีเยอะแยะมากเลย มีลูกศร นี่มีเครื่องหมายความปลอดภัย อันนี้ก็อันนี้เท่มากเลย นี่ครับ มีเตือน มีไฟฟ้า มีรังสี ไฟ exit ห้ามเข้า ค่อนข้างเยอะครับ อันนี้เดี๋ยวผมลองพิมพ์เป็น ตัวอย่างให้ดูสักอันหนึ่งนะครับ การพิมพ์สติกเกอร์ อันนี้ผมใช้เป็นสติกเกอร์ 36 มิลนะครับ ก็ค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน นี่เลย เป็นไฟฟ้านะครับ ลองปริ้นดู ทีนี้ดูนี่รูปแบบตัวอักษร แล้วมีให้เลือกขนาด ความกว้างตัวอักษรนะครับ รูปแบบเป็นยังไง อันนี้รูปแบบปกติ โปร่งแสง แบบเงา แบบทึบ ครับ มีให้เราเลือกแบบเอียง แบบหนา แบบโปร่ง แบบเงา แบบแนวตั้งก็มี เดี๋ยวผมลองปริ้นอันแรกเป็นดูแบบเงานะครับ แบบเงา ถ้าแบบเงาจริงๆ ก็ต้องปริ้นใส่ เป็นสติกเกอร์สีขาวนะครับ ถึงจะสวย สีดำกับสีขาวมันจะตัดกันดี นี่ใส่กรอบ ใส่อะไรได้หลายอย่างครับ กรอบมีให้เลือกอยู่ ทั้งหมด7แบบ ผมลอง ใส่สักแบบหนึ่ง แล้วลอง มาปริ้นดู สติ๊กเกอร์ปริ้นจะออกทางฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้ปริ้นแบบเป็นตัวหนังสือแบบโปร่งแสงมาเลยดู ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ แต่จริงๆเดี๋ยวผมจะลอง ตั้งเป็นแบบตัวหนังสือแบบหนาแบบทึบดูนะครับ นี่ เปลี่ยนรูปแบบตัวหนังสือเป็นแบบหนาครับ แบบทึบตัวเนี้ย แต่ลองปริ้นดูว่าความชัดของมัน จะประมาณไหน ก็คมชัดนะครับ เอาแบบแปะแล้ว ก็มันจะมีพลาสติกเคลือบข้างหน้าแบบกันน้ำได้นะครับ นี่ครับ ไม่ลอกไม่ร่อน ส่วนใครชอบ ใครอยากได้ตัวนี้ก็ ราคาอยู่คร่าวๆประมาณ 24,000 นะครับ ก็ติดต่อทางศูนย์ของ Brother ได้แล้วกันนะครับ ครับ ผมก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกัน กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมขอสัก 2 ไลค์ นะครับ ขอบคุณครับ